ในปีพุทธศักราช 2497 ถึง 2510 พรรษาที่ 13 ถึงพรรษาที่ 26 อยู่จำพรรษาที่วัดแสนสำราญ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อพุธท่านเล่าว่า วัดแสนสำราญแห่งนี้เคยมีครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาอยู่ปฏิบัติภาวนาหลายองค์ อาทิเช่น พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม อาจารย์พระมหาปิ่นปัญญาพโล พระอาจารย์ปั้นอาจารโล พระอาจารย์เทศเทศลังสี ดังนั้นสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ตามในวัดแสนสำราญนี้ จึงเป็นรอยมือรอยเท้าของครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วทั้งสิ้น มาอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดแสนสำราญ 15 ปี และเป็นเจ้าคณะอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูพุทธิสารสุนทร สมัยนั้นคนอุบลราชธานี คนวารินชำราบ นิยมทำบุญกับวันนี้มาก พอได้จัดให้มีการปฏิบัติธรรม ปิดทองพระพุทธบาทขึ้นทุกปี ครูบาอาจารย์ที่สำคัญก็นิมนต์ท่านมาแสดงธรรม อาทิเช่น หลวงปู่ผง จิตตคุตโต พระอาจารย์พันธ์ ปาริสโก พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน พระอาจารย์ล่า เขมปัตโต หลวงปู่หลุย จันทสาโล หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ล้วนเป็นพระที่ได้รับความนิยมเลื่อมใสที่สุดในยุคนั้น หลวงพ่อท่านเล่าว่า ตอนเข้าไปอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดแสนสำราญ แรกๆกุฏิจะพังแหลไม่พังแหล เสื่อจะปูนอนก็ไม่มีให้ หมอนจะอาศัยหนุนหัวก็ไม่มี นี่ขนาดเป็นสมภารนะนี่ คืนแรกต้องใช้ผ้าอาบน้ำฝนปูนอน หมอนก็อาศัยห่อผ้าครองหนุน ทีนี้พอตื่นเช้าขึ้นมา เราก็ไม่ได้ลงไปทำวัดกับหมู่พระเณร พอเดินไปที่ศาลา หลวงตาองค์หนึ่งจำชื่อได้ว่าหลวงตาสอน เคยอยู่วัดบุรพารามที่จังหวัดอุบลราชธานีมาด้วยกัน พอแกเห็นเราแกก็ตะโกนเสียงดังเลย คงต้องการให้ได้อายหรืออย่างไรก็ไม่รู้ อ้าว พระอย่างนี้เอามาเป็นสมภาร นอนตื่นสายแบบนี้มันจะเป็นสมภารได้อย่างไร อันที่จริงหลวงพ่อสอนแกหวังลึกๆในใจว่าจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมภารหรือเจ้าอาวาสวัดแสนสำราญเพราะมีอาวุโสกว่าพระทุกองค์ในวัด การผิดหวังของแกจึงออกอาการมาแสดงให้เห็น เราก็เฉยๆ พอถึงวันพระพวกญาติโยมก็พากันมาทำบุญกันเต็มศาลา พออาราธนาศีล พระที่เขานั่งอยู่นั้นก็รีบขึ้นธรรมาสน์ ขึ้นไปให้ศีลให้พร เสร็จแล้วก็เทศน์ การเทศน์ของพระที่วัดท่านเทศน์ตามหนังสืออ่านไทยก็ไม่ถูกพอตกตอนเย็นพวกญาติโยมมาอบรมสมาธิ พอสวดมนต์ทำวัดเสร็จก็รีบขึ้นธรรมาสน์ก็เทศน์ไปตามเรื่องตามราวของเขานั่นแหละ แล้วพากันนั่งสมาธิเราก็นั่ง บางวันเขาประกาศว่า วันนี้จะนั่งสมาธิ2 ชั่วโมง ใครที่ทนไม่ไหวก็ให้มันดิ้นตาย พอเขาว่านั่ง2 ชั่วโมง เราก็อธิษฐานจิตจะนั่ง4 ชั่วโมง พอถึงเวลาแล้วลืมตาขึ้นมาพวกญาติโยมทั้งหลายพากันนอนหลับกันหมดแล้ว พระที่นั่งสมาธิก็พากันหายหมดไม่เหลือแม้แต่องค์เดียว หลวงพ่อพุธถูกขวางไม่ยอมให้ขึ้นธรรมาสน์มาโดยตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเข้าพรรษาก็ไม่ให้โอกาส ต่อมาวันหนึ่งยายแป้นคงเห็นหลวงพ่อไม่เคยได้มีโอกาสได้ขึ้นธรรมาสน์เลย จึงพูดกับหลวงตาสอนซึ่งเป็นหัวหน้าว่าหลวงตาสอนขออนุญาตให้มหาพุทธได้มีโอกาสขึ้นเทศน์บ้างเถอะ อยากให้ท่านเทศน์อบรมสมาธิหน่อย ยายอยากจะฟัง พอได้ยินเสียงโยมขอให้พระมหาพุทธเทศน์บ้างเท่านั้นแหละ หลวงตาสอนผู้ยังหลงในกิเลสตัณหาถึงกับลุกหนีเอาซะดื้อๆอย่างนั้นความเป็นพระได้ชื่อว่าเป็นผู้มีมารยาทงามละแล้วซึ่งความโลภความโกรธความหลงไม่เหลืออยู่เลย หลวงพ่อพุธเทศอบรมตั้งแต่สมาธิขั้นต้น จนถึงอันดับที่มันเป็นยังไงยังไงไล่ไปตามลำดับจนถึงขั้นอัปปนาสมาธิว่ามันได้ผลอะไรบ้าง หลังจากที่หลวงพ่อขึ้นธรรมาสน์อบรมเกี่ยวกับการทำสมาธิให้ประชาชนแล้ว หลวงตาสอนคงอายหรืออย่างไรก็ไม่รู้ไม่กล้าขึ้นธรรมาสน์อีกเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมาพวกชาวบ้านก็ไปคุยต่อๆกันจนแตกตื่นกันมาฟังเทศน์แน่นและล้นศาลาหลังน้อย อยู่มาวันหนึ่งหลังจากสวดมนต์ทำวัดในตอนเย็นเสร็จแล้ว วันนั้นเป็นวันพระ ยายแป้นแกคงสังเกตมานานแล้วแกพูดขึ้นมาแบบไม่มีความเกรงใจผู้ใดว่า ไหนใครว่าท่านไม่ใช่ลูกศิษย์พระกรรมฐาน แต่ดูอาการมารยาทของท่านแล้ว เหมือนกับหลวงปู่เสา การเดินนิ่งไม่ลุกลิก พูดจาไพเราะไม่กระโชกโหกหาก พวกที่ท่านประกาศว่าเป็นลูกศิษย์พระกรรมฐาน ไม่เห็นว่าเรียบร้อยเหมือนท่านเลย เรียกศัตรูให้แล้วไหมล่ะโยมแป้น โยมบางคนนอกจากยายแป้นแล้วยังมีโยมคนอื่นๆที่ชอบมานั่งสมาธิ และฟังเทศน์ในวันสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะวันพระ โยมผู้นี้กล้าพูดและกล้าขอชนิดไปไว้หน้าหลวงตาสอนผู้เป็นเจ้าถิ่นเหมือนกัน หลวงตาสอน วันนี้ขออนุญาตให้พระอาจารย์มหาท่านได้ขึ้นธรรมาสน์เทศน์ให้ญาติโยมได้ฟังกันหน่อยนะ ก็เท่านั้นแหละ เหมือนเอาไฟไปลนหัวใจเข้าให้ ลุกพรวดคว้าย่ามทำฮึดฮัด แสดงความไม่พอใจ เดินลงจากศาลาไปเลย หลวงพ่อท่านขึ้นธรรมาสน์เทศน์อย่างเรียบร้อย แล้วลงจากธรรมาสน์มีโยมผู้หนึ่งพูดขึ้นมาว่า โอ้ย ไอ้ของดีๆก็เอาไปหมกไว้เก็บไว้ เอามาแต่ของขี้เหร่มาแจกจ่าย ใครเขาจะรับได้ วันนี้นั่งสมาธิจิตสงบดี เหมือนเมื่อก่อนนี้ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆโตๆก็มาอบรมสั่งสอนเรา แต่ก็ไม่เหมือนองค์นี้ องค์นี้สอนแล้วจิตเราสงบเป็นสมาธิได้ดี หลวงพ่อพุธฐานิโย ท่านได้เล่าเรื่องเปรตสมภารให้ฟังดังนี้ สมภารหมายถึงพระที่เป็นเจ้าอาวาสวัด เปรตคือผีพวกหนึ่งที่มีรูปร่างผอมโซสูงโย่ง กินเลือดกินหนองร้องกรีดกรีดยามค่ำคืน ทำไมสมภารหรือเจ้าอาวาสจึงได้เป็นเปรตหลังความตาย แทนที่จะได้ขึ้นสวรรค์นิพพาน เป็นคนเกิดได้ชื่อว่าพระ ก็หมายถึงผู้มีจิตสมถะมักน้อย ละเลิกในความโลภความโกรธความหลงทั้งสิ้นทั้งปวง แต่ท่านเจ้าอาวาสบางรูปบางองค์กลับมีความประพฤติกันตรงกันข้าม คือน้อมเอาลาภของสงฆ์ไปเป็นประโยชน์ของตน ดังที่หลวงพ่อนำมาเล่าให้ฟัง เปรตตนนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาสมรณภาพไปแล้วไม่ยอมไปไหน วนเวียนอยู่แต่ในวัดเพราะยังหวงสมบัติของวัดที่ตนเองเบียดเบียนเบียดบังเอามาเก็บไว้ในกุฏิ ทั้งชาวบ้านและพระเณรต่างก็เจอเปรตเจ้าอาวาสตนนี้หลอกหลอนเล่นงานขวัญกระเจิงไปตามๆกันมาเป็นเวลาช้านาน เสียงเล่าลือกันออกไปอย่างกว้างขวางเจ้าอาวาสเป็นเปรตกลางคืนหรือหลังตะวันตกดิน ไม่มีใครหรือผู้ใดกล้าเดินเข้าไปในวัดทีนี้ร้อนถึงหลวงพ่อพุธต้องไปจัดการกับเปรตตนนี้ ให้ได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิอันเหมาะสมในบุญกรรมแห่งตน หลวงพ่อพุธฐานิโยได้ชื่อว่าเป็นพระสามารถเอาชนะใจพวกผีพวกเปรตได้ พวกชาวบ้านชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ต่างก็รู้ประวัติของหลวงพ่อได้ดีว่า ท่านมีความสามารถพิเศษ ในการจัดการกับพวกผีพวกวิญญาณ จึงได้นิมนต์ท่านไปโปรดเปรตสมภารองค์นี้ หลวงพ่อพุธท่านเห็นว่าเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน และพระเณรที่อาศัยปฏิบัติธรรมอยู่ในวัด วันนั้นเดินทางไปถึงหมู่บ้านชีทวน ก็เป็นเวลาค่ำคืน ภายในวัดเปลี่ยวและเงียบน่าหวั่นไหว ชวนคนหัวลุก สำหรับหลวงพ่อพุธแล้ว ท่านหาได้หวั่นหรือกลัวแต่ประการใด เพราะท่านมาดหมายเอากุศลผลบุญมาให้ เอาความเมตตามาเป็นเชื้อยาเย็น ประโลมจิตที่กำลังร้อนรนของเหล่าวิญญาณที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น หลวงพ่อพุธท่านเล่าว่า วัดนั้นท่านไม่เคยไปสักครั้งเดียว เมื่อไปถึงก็เข้าพักในกุฏิที่พระเณรในวัดจัดรับรอง เก็บบริขารเข้าที่แล้วก็ทำสมาธิได้ประมาณหนึ่ง ก็พักผ่อนนอนหลับไปไม่นาน ก็ได้เกิดนิมิตหรือฝันว่า มีกุฏิเก่าล้างๆอยู่หลังหนึ่ง แล้วในกุฏิหลังนั้นได้มีพระรูปหนึ่งอาศัยอยู่ รูปร่างสูงโย่งผิดปกติกับพระธรรมดาทั่วไปทั้งสองเท่า มองลอดช่องกุฏิไม้เก่าๆหลังนั้น แล้วตะโกนเสียงดังว่า ท่านผู้มีบุญ กรุณาช่วยด้วย กับผมพระครูศรีเป็นเปรตสิงอยู่ที่นี่มานานแล้ว เมื่อเสียงตะโกนนั้นเงียบลง ก็ตื่นจากฝันขึ้นมาทันที รอให้ฟ้าสางจนมองเห็นทุกอย่างภายในวัดเป็นปกติ จึงได้เดินออกไปเที่ยวหากุฏิเก่าในฝันหลังนั้น อ๋อ กุฏิหลังนี้ไปสังเกตดูสิ่งของเครื่องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกุฏิหมด เตียงนอนก็ยังมีอยู่ แต่กุฏิกำลังจะพังมิพังแล เพราะมันสร้างมานานหลายปีแล้ว ตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิดนู่น ในตอนเช้า พวกชาวบ้านเป็นคนเฒ่าคนแก่ ก็พากันมาจังหัน หลวงพ่อก็เลยถือโอกาสถามชาวบ้านว่า โยม พระที่นี่ชื่อพระครูศรีเคยมาจำพรรษาที่นี่บ้างไหม ชาวบ้านก็ตอบว่ามี ท่านเป็นพระมาจากเวียงจันทร์ มาสร้างวัดนี้เลยแหละ ได้อยู่ที่นี่มาเป็นเวลานาน จนกระทั่งท่านได้มรณภาพลง แล้วก็เป็นเปรตสิงสถิตอยู่กุฏิหลังนั้น ไม่ยอมไปไหน โยมกล่าวพร้อมกับชี้ให้ดู โยมรู้ได้ไงว่าท่านเจ้าอาวาสเป็นเปรต รู้สิท่านมหา เพราะพระเณรที่นี่เอาหนังสือใบลานในกุฏินั้นไปอ่าน ต้องรีบนำมาเก็บไว้ที่เดิม ก่อนตะวันตกดิน ถ้าขืนไม่ยอมเอาไปส่งเก็บไว้อ่านเองในเวลากลางคืน วิญญาณเปรตของท่านจะตามไปทวง พระเณรในวัดต่างรู้กันดี ใครเอาของอะไรไปใช้ต้องรีบนำไปเก็บไว้ก่อนตะวันตกดิน อย่าปล่อยให้ถึงกลางคืน เป็นได้เจอดีแน่ คือท่านจะไปรบกวนหลอกหลอนไม่ยอมให้หลับให้นอนอยู่นั่นแหละ มีทั้งปรากฏตัวให้เห็นเป็นกายทิพย์และทำเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ข้างฝากุฏิ หลวงพ่อนึกได้ตอนที่ท่านแปลภาษาบาลี มันมีในคัมภีร์ พวกเปรตนี้ถ้ากลางวันแล้ว พวกเขาจะมีความสุขสบาย สบายยิ่งกว่ามนุษย์ เปรตบางตนมีวิมานเงินวิมานทอง อยู่เสวยของทิพย์ แต่เมื่อค่ำลงก็จะออกเสวยผลกรรม พวกเปรตที่ไปแย่งอาหารตักอาหาร ตัวโตแต่ปากเท่ารูเข็ม แม้ว่าได้อาหารจะดูดกินเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่ม เกิดความหิวโหยปวดท้องปวดไส้อยู่นั่นแหละ จนกระทั่งสว่างนู่น อาการปวดค่อยๆจะสางไป มันไปตรงกับพระคัมภีร์พอดี เมื่อหลวงพ่อได้ข้อมูลจากญาติโยม และพระเณรในวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็จัดทอดกฐินจนเป็นที่เรียบร้อย หลวงพ่อพุธจึงถือโอกาสในช่วงที่พระมารวมกันตอนนั้น อาจารย์หลวงพ่อผายท่านก็ไปด้วย วัดดังกล่าวนี้เป็นวัดมหานิกาย หลวงพ่อประกาศต่อหน้าคณะสงฆ์ว่า สมภารของเราคือท่านพระครูศรี ท่านยังอยู่ที่วัดนี้ ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด บางทีท่านอาจจะทำผิดต่อสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านทำผิดต่อคณะสงฆ์ก็เป็นหน้าที่ของสงฆ์จะอนุญาตให้ท่าน เรามารวมจิตอธิษฐานให้ท่าน เผื่อว่าบางทีท่านอาจจะทำผิด อาจจะเอาของสงฆ์ของอะไรไป เป็นของส่วนตัว เรามาอนุญาตให้ท่านเสีย ทีนี้หลวงพ่อก็ประกาศขึ้นมาอีกว่า ถ้าหากสงฆ์ท่านใดไม่เห็นดีเห็นงามด้วย ก็ขอให้นิ่งอยู่ แต่ถ้าหากสงฆ์ท่านใดเห็นดีเห็นชอบด้วย ก็ขอให้สาธุขึ้นพร้อมกัน บรรดาพระภิกษุที่อยู่ณที่แห่งนั้นตั้งสาธุขึ้นพร้อมกัน จากนั้นก็นั่งกำหนดจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน เป็นอันเสร็จพิธี ได้ผลเปรตท่านสมภารหรือเจ้าอาวาสไม่มาปรากฏตัวอีกเลย กุฏิไม้ที่เก่าคำค่าหลังนั้นก็ได้รื้อทิ้งแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ เรื่องเปรตสมภารนี้เมื่อหลวงพ่อได้มีโอกาสพบกับหลวงปู่บุญชินโส จึงได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ฟัง หลวงปู่บุญท่านเล่าถึงเรื่องนี้ว่า เมื่อก่อนท่านกับหลวงตาพร ผู้เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพุธ เคยไปโปรดมาแล้ว ตอนนั้นมันก็สิงอยู่ที่กุฏินั่นแหละ นั่งสมาธิภาวนากำหนดจิต ส่งกุศลส่งผลบุญไปให้มัน เปรตตนนี้ก็ไม่ยอมรับแต่พอเราดับไฟมันก็เดินเสียงดังกึกกึกกึก ขึ้นบันไดมาเปิดประตูตู้หนังสือใบลาน ก็เอาหนังสือออกมาคลี่เสียงคลี่หนังสือดังแคลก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 ขึ้นมา พอเราจุดไฟให้สว่างก็ไม่พบว่ามีสิ่งใดอยู่แถวนั้น จะว่าเป็นหนูก็ไม่น่าใช่ เพราะเสียงคลี่หนังสือใบลานนั้นเป็นเสียงคล้ายคนเปิดไม่ใช่เสียงหนูเสียงแมวประการใด มันเป็นการเล่นหลอกกันอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งคืนยันรุ่ง เจ้าไปโปรดมันแล้วมันยอมรับส่วนบุญที่เจ้าอุทิศไปให้แสดงว่าเจ้าเก่งกว่าครูบาอาจารย์จนมันยอมไปผุดไปเกิดแล้วตอนนี้ ผมไม่ได้เก่งหรอกขอรับเพียงแต่ทำถูกแบบตามหลักพระวินัย หลวงปู่บุญพยักหน้ายอมรับในความฉลาดหลักแหลมของหลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุธท่านเป็นพระที่มีเมตตาต่อสัตว์โลกไม่ว่าจะอยู่ที่ใดท่านจะอาศัยความเมตตาเป็นเกราะกำบังป้องกันตัว โดยน้อมเอาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ พรหมวิหารอันได้แก่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นที่ตั้ง กำแพงจิตเปี่ยมด้วยมโนธรรม หลวงปู่บุญชินโส ท่านเคยเป็นครูบาอาจารย์สอนหลวงพ่อมาในการนั่งภาวนาเพ่งกสิณนั่งดูกสิณมองเห็นโลกลอยไฟลุกพลึบผลที่สุดโลกมันระเบิดตุ้มขึ้นมา พอท่านตกใจวิ่งลงจากกุฏิ วิ่งไปเรียกคนนู้นทีคนนี้ทีถ้าใครเขาขานรับก็จะบอกว่าอ้าวยังไม่ตายเหรอเมื่อกี้เสียงโลกแตกไม่ได้ยินหรือไงโลกมันแตกทำไมไม่ตายล่ะ ท่านพร่ำของท่านโลกแตกโลกแตกโลกแตกอยู่อย่างนั้นเจอใครก็ถามเขาว่าโลกแตกแล้วทำไมไม่ตาย โลกแตกแล้วทำไมไม่ตาย ใครจะพูดจะอธิบายอย่างไรท่านก็ไม่ยอมเชื่อไม่ยอมฟัง แล้วอย่างนี้จะให้คิดเป็นอย่างอื่นได้อย่างไร พวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงที่ให้ความเลื่อมใสศรัทธาต่างก็วิตกกันใหญ่ จะหาทางแก้ไขอย่างไร และยังสงสัยกันอยู่ว่าท่านเป็นอะไร พระเณรญาติโยมยังหาสาเหตุไม่เจอ หากขืนปล่อยไว้ไม่หาพระที่มีความรู้ความสามารถมาเยียวยารักษาคงไม่ได้อีกแล้ว พระที่มีความเก่งกล้าสามารถจะมารักษาแก้แล้วแต่ก็แก้ไม่ตกเช่นหลวงพ่อฝั้นหลวงตาพร ที่เป็นพี่ชายของหลวงปู่บุญ ไม่รู้จะทำอย่างไรใครหนอจะช่วยพระน้องชายได้ ก็พอดีนึกขึ้นได้ว่าพระมหาพุทธที่เคยเป็นศิษย์กันอยู่มาหลายปีกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในการแก้ปัญหาต่างๆจึงได้มีจดหมายตามตัวมารักษาอย่างรีบด่วน อันที่จริงหลวงตาบุญท่านเคยสอนการเพ่งกสิณและอบรมการทำสมาธิให้กับหลวงพ่อพุธมาก่อน จึงถือเป็นครูบาอาจารย์ที่มีบุญคุณ หลวงพ่อพุธท่านเองก็งงเมื่อได้รับจดหมายจากหลวงตาพรผู้เป็นครูบาอาจารย์องค์แรกให้ไปรักษาหลวงปู่บุญซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งเช่นกัน จะให้เรารักษาอย่างไร นั่งคิดไปคิดมาก่อนไปนึกถึงคำสอนของพระอาจารย์เสา หรือหลวงปู่เสากันตสีโลผู้เป็นพระอาจารย์ใหญ่เจ้าสำนักวิปัสสนา คนเกิดสัญญาวิปลาสนี้ให้เลิกสวดมนต์ให้เลิกนั่งสมาธิให้อยู่เฉยๆเอาแผนของพระอาจารย์เสานี่แหละลองดู พอเดินทางไปถึงได้ศึกษาข้อมูลความเป็นมาของหลวงปู่บุญพอสมควร จากพระและเณรในวัดในจดหมายหลวงตาพรเล่าให้ฟังบ้างแล้ว จึงเริ่มทันทีคือสั่งให้หลวงปู่บุญหยุดการสวดมนต์ หยุดตั้งสมาธิอย่างเด็ดขาด พอรุ่งเช้าวันใหม่ก็ให้ลูกหลานแถวตลาดเมืองอุบล มานั่งคุยเป็นเพื่อนอย่างสนุกเพลิดเพลิน เป็นอุบายของหลวงพ่อเพื่อให้หลวงปู่บุญลืมเรื่องราวต่างๆพอตกเย็นก็ให้พาเดินเล่นเดินเที่ยวตามท้องไร่ท้องนา เป็นการผ่อนคลายสมอง และให้ลืมเรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผ่านมาทำอยู่อย่างนี้ประมาณเดือนเศษ เสร็จแล้วหลวงปู่บุญถึงกับร้อง โอ้ย เดี๋ยวนี้เป็นพระนะไม่ได้เป็นคฤหัสถ์ธรรมดาไม่ยอมให้สวดมนต์ภาวนาแล้วจะเป็นพระได้ยังไง หลวงพ่อพุธเห็นว่าอาการป่วยทางจิตของครูบาอาจารย์ได้หายแล้วก็เลยบอกว่าอ้าวครูบาอาจารย์ อยากภาวนาตอนนี้ก็นิมนต์เลยขอรับ ความที่ท่านหลวงปู่บุญท่านเคยปฏิบัติภาวนาและนั่งสมาธิมาแล้ว แค่นั่งหลับตาทำสมาธิก็ได้ผลถึงกับพูดออกมาว่า เพิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นบ้าเดี๋ยวนี้เอง แต่ยังข้องใจอยู่อันนึงคืออยากกลับบ้าน กลับไปทำไมล่ะหลวงพ่อพุธถาม หลวงปู่บุญยังไม่ทันได้ตอบหลวงพ่อพุธก็บอกว่า หลวงตาพรท่านสั่งมาให้หลวงปู่อยู่ที่นี่ไม่ให้ไปไหน ไม่ให้กลับบ้าน กลับไปแล้วจะสึก สึกไปแล้วจะแต่งงาน โอ้ว่า จะแต่งงานกับใครล่ะหลวงปู่แก่แล้วความรักทำให้คนหลงลืมทุกอย่างหลงลืมว่าตัวเองอายุมากแล้วแล้วผู้หญิงที่ไหนจะรอ เจ้าสาวมันคอยอยู่ เข้าข้างตัวเองจากบ้านมาไม่รู้กี่ปีแล้วหลวงพ่อจึงพูดว่า จ้างเขาก็ไม่คอยหรอกท่านอาจารย์ไปงมโขงอยู่แต่ตัวคนเดียวใครเขาเห็นว่าไม่ตอบสนองสักนิดนึง แต่เราว่ามันยังคอยเราอยู่นะ หลวงพ่อพุธค้านทันทีอาจารย์ป่านนี้พวกพ่อค้าอำเภอสว่างเขาเอาไปกินหมดแล้วเอาอย่างนี้ดีไหมอาจารย์เรามาสัญญากันถ้าไปแล้วผู้หญิงคนที่อาจารย์จะแต่งงานด้วยนั้นเขาแต่งงานไปก่อนแล้วให้อาจารย์เลิกคิดถึงเรื่องนี้ตกลงไหม เอาตกลง เมื่อตกลงก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยผมจะไปส่ง เตรียมเงินให้พร้อมด้วยเด้อ ถ้าหากว่าเขายังคอยอยู่เขาจะแต่งงานกับท่าน ผมจะจัดการสึกให้และจะเป็นเถ้าแก่จัดงานแต่งงานให้เลย แล้วหลวงพ่อพุธก็เดินทางกลับไปพร้อมกับหลวงปู่บุญ พอไปถึงหมู่บ้านต้องผ่านวัดก่อนแทนที่จะแวะเข้าวัด ท่านก็เดินดุ่มๆผ่านหน้าวัดไปเฉยเลยเข้าไปในหมู่บ้าน หลวงตาพรผู้เป็นพี่ชายได้เดินตามไปด้วย หลวงพ่อพุธบอกครูบาอาจารย์ว่าจะตามไปเลยปล่อยให้ไปองค์เดียวนั่นแหละ พวกเราไปรอที่วัดเถอะ หลวงปู่บุญหายเข้าไปในหมู่บ้านไม่นานก็กลับมาที่วัดด้วยลักษณะท่าทางที่ผิดหวัง ทำเอาทั้งหลวงตาพรและหลวงพ่อพุธพากันหัวเราะตั้งแต่เห็นเดินผ่านประตูวัดมาเป็นยังไงล่ะท่าน หลวงตาพรพี่ชายตะโกนถามโอ้ยเขาเอาไปกินเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อพุธได้ทีรีบชิงพูดขึ้นมาว่า อาจารย์สัญญาต้องเป็นสัญญานะ ตกลง มีหน้าล่ะเวลาที่เราไม่สบายก็เกิดนิมิตฝันแต่ว่าแข่งฤทธิ์กับมัน หมายถึงว่าแข่งฤทธิ์กับหลวงพ่อพุธ ขณะแข่งกันยังอยู่ในอากาศมันอยู่สูงกว่าเราทุกที พอเราถีบตัวขึ้นไปมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆตามไม่ทันสักที มีหน้ามันถึงเก่งขนาดนี้ หลวงพ่อพุธยังถามถึงผู้หญิงคนนั้นว่าอาจารย์รู้หรือเปล่าว่าเขาจะแต่งงานก่อน ไม่รู้หรอก พูดเอาชนะคนเฉยๆนี่แหละความจริงแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กรุ่นหลานเขาจะมาแต่งงานกับเราไอ้แก่ๆหนังยานๆอย่างนี้ได้อย่างไรก็หลักพิจารณามันมีอยู่แล้ว แต่หากว่ายังหนุ่มยังแน่นด้วยกันนี่ยังพอว่าอันนี้คราวปู่เขาแล้วเขาจะมาแต่งกับเราได้อย่างไร ท่านคงนึกได้ท่านจึงพูดว่า ดีดี ดี เรื่อยมาจนกระทั่งมรณภาพคาผ้าเหลือง คนเหล่านี้เป็นไปได้ ลืมมองแม้กระทั่งสังขารตัวเอง และที่สำคัญอยู่ในผ้าเหลืองอันศักดิ์สิทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห่อหุ้มตัวอยู่แท้ๆยังคิดมากในทางโลกขนาดนี้